suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์ชุดสมาร์ทพาโทชุดที่สามสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าช่องจอมเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดม ได้สนธิกำลังร่วมกันจับกุมนายชาติจันดีอยู่บ้านรันดุลเจิงพนมตำบลโกนเกียงอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาและนายรนเขาทรายอยู่บ้านดองตวงตำบลดองตวงอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจยึดของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ไม้ประดู่หนึ่งเหลี่ยมปริมาตร ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม ลูกบาศก์เมตรเลื่อยตัดหนึ่งปื้นขวานสองเล่มเลื่อยลันดาสองปื้นไฟฉายคาดศีรษะสามดวงตลับเมตรหนึ่งอันจุดเกิดเหตุอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญเจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์